แม่ก็ว่าไปกะ
ทุกคน เปิ้นต้องมาตัดผมหมาลิแหมแล้ว ตลอดจะอี้น่ะ เหมือนมันกลับไปอังกฤษ แล้วก็อินดูหมาพุ้ยก็พุ้ย โอ้ อินดูเนาะ หมาดำขี้ริแหม อาบน้ำก็บ่ได้ ฝนตก เดี๋ยวเฮาเอาตี้เป่า
ถิ่น แม่ว่าเดี๋ยววันนี้แม่จะอาบหื้อลิ้นจี่แล้วแม่จะเป่าเอานะ
ได้บ่
ได้ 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 แม่เป่าหื้อ ตั๋วระวังหูนะ
ระวังอยู่ อันนี้
ทุกครั้งมาบ้านน้ำลาว ใผชอบอาบน้ำหื้อหมามะลิ
ถิ่นต้องเยียะเจ้า ตลอดนะ
ถิ่นเยียะแล้วถิ่นจ่มเนาะ
มันเหมือนมันบ่ใจ้ของเฮา แล้วก็มันต้องเยียะนะเนาะ
ถิ่น ตั๋วจะเล่าหื้อปี้ๆ เปิ้นฟังก่อน ตั๋วก็มี ลิถิ่นก็มีหมาตั๋วนึ่งนะ
แม่น น้ำฟ้า ลิ้นจี่กับน้ำฟ้า
ถิ่นได้หมามาสองตั๋วเนาะ จื้อหยังก่อ
อันนี้หมาลิจื้อลิ้นจี่
ลิ้นจี่
หมาถิ่นจื้อน้ำฟ้า
แล้วเป๋นหยังนางฟ้าไปอยู่สวรรค์แล้ววะเดี๋ยวนี้นะ
เพราะมันต๋ายรถจน อินดูแต๊นะ
รถจน มันบ่สบายแน่ลูก
เอ้า อ๋อ คลอดลูก แล้วก็ต๋าย
ใช่ ใช่
ใผตี้รถจน เป๊ปซี่เนาะ
เป๊ปซี่แต่เมินแล้วลูก
โอ้ย อินดูแต๊
หมาถิ่นต๋ายแล้วเนาะ นางฟ้า อีดูแต๊ นางฟ้างามนะถิ่น
นางฟ้างามเลยลิ้นจี่ นางฟ้างาม นางฟ้าขาวๆ เนาะ
ใช่ ไอ้ลิ้นจี่นี่บ่งามเหมือนลิเลยเนาะ
แม่น ถูกต้อง
นั่นก็
ใช่เลย ดูถิ่นตัดขนมาเกือบจะเสี้ยงแล้วนี่ บ่มีแล้ว
ตั๋วตัดต๊องมันตวยก่ะลูก เอาลิ้นจี่หันหน้าไปตางตั๋วปุ้นก่ะ พอ
ลิ้นจี่ อุ้ย เปียกหมด
เปียกหมด มันฝนตกนะลูก ลิ้นจี่น่าฮักนะถิ่น ผ่อกา ตั๋วระวังตัดใส่หนังมันนะ
แม่ ถิ่นอินดูมันอยู่นะ ถิ่นบ่จิตัดหนังมันหรอก กรรไกรก็บ่คมนะ
แม่ว่าคมอยู่นะ กระถิ่นถนัดข้างซ้ายนี่ลูก
ใช่ คือมันบ่ตัดนะ
ตั๋วถิ่นตัดตังบนก็ปอแล้ว ตังลุ่มเลยแม่ตัดหื้อก็ได้
โอเค ได้ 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 เพราะว่าตังบนมันขนอ่อน ตังลุ่มมันขนมันแข็งนะแม่
เจ้า
เนาะ
เออ เออ เจ้า
นี่ นี่ นี่
ระวังหนังมันเด้อ สุตัดหู หูนี่แม่จะตัดออก แม่บ่ไว้ใจ๋ถิ่น แม่กั๋ว
แม่ ถิ่นได้อยู่ แล้วถ้าตัดหนังมัน มันจะฮู้เลย
อ่ะ สู้เอาเข้าลึก เอาเข้าทีละน้อยเอาก่ะลูก
นี่แน่ ทีละน้อย หนังมันอยู่ปุ้น
เอา อู้ ถิ่นตั๋วสะดึงจะอั้นลูก ถ้าดึงขึ้นมาหนังมันจั่งติดมาตวยนะลูก หันก่อ แค่ตัดธรรมดาเอาลูก ไล่ไปทีละน้อย
อ๋อ แบบนี้
ใช่ อันตี้เฮาเอาลิ้นจี่อาบน้ำตวยเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วเฮาเป่า
แม่ แม่อาบน้ำหื้อเด้อ
อ้าว
เพราะถิ่นตัดขนน่ะ
นี่ตัดขนลิ้นจี่ แม่ตัดแต่เจ๊าแล้วน่ะถิ่น
แม่ แต่ถิ่นตัดนี่น่ะ
ลิ ตั๋วหันก่อ
ลิหันก่อ เปิ้นอูดูแลของตี้ยูรักอยู่นะ
คิดถึงลิ้นจีกอถามลิเหรอ
มันคิดถึงอยู่นะมันบอกถิ่นส่งรูปให้มันนี่
อ๋อลิ้นจี เดี๋ยวแม่อ้อยจะถ่ายรูปลิ้นจีให้แม่ลิพอเนาะอ้าลิ้นจีหันหน้ามานะถิน
มันหู้จืดน่ะ ลิ้นจี อ้าย ลิ้นจี
นี่ตัวลิ้นจีอายุเท่าไรละถิน
อยู่ดึงดึงลิ้นจีประมาณ6-7แล้วเนาะ
แม่ว่าน่าจะ10แล้วก็ถิน บ่คุยหั่นนะลูกตั้งปากบ่ต้องตัดลูก เดี๋ยวโดนตามัน
ที่เขาเยอะ
บ่ยะบ่ยะเดี๋ยวแม่จะยะเอาลูกเพราะว่าถิ่นถนัดข้างซ้ายกรรไกรถิ่นบ่ดีตัดตาแม่กลัวตั้งตามัน
พยายามคือมันเหม็นบ่มีผมเพราะมันช่วงนี้มัน โอ้ปัจจัยมันหนาวเนาะมันต้องมีขนหน่อยหนึ่งนะ โอ้ยนะคะแต่สะอาดแล้วนะลิ้นจี
สะอาดแล้วลิ้นจีเดี๋ยวก็จะสะอาดแล้วเดี๋ยวแม่อ้อยจะอาบน้ำให้เด้อ
ฝนตกจะอี้ไปไหนบ่ได้รำคาญรำคาญฝนตกเต่าอี้บ่ต้องตกดีกว่าเนาะแม่
มันตกทั้งวันนะบ้านเฮาตกกี่วันละถิ่นตั้งแต่ถิ่นมาตกทุกวันก็
สองกูวัน
อีดูถิ่นแต่บ่ได้แอวไหนเนาะ
เสียดาย ไม่เป็นอะไร ยายไปไหน
หืม
ยายไปไหน
ยายไปสวนก็
อ๋อถิ่นซื้อฝ้ายให้ยายแล้วนะ
ไปหยัง
วันนี้ สีขาวยายเย็บผ้าเนี่ย
ยายเย็บผ้าอ๋อ
ถิ่น
ยายสั่งตัวกะ
ใช่ เรียบร้อยหล่อแล้วนะเอาผู้หญิงหรือผู้ชายนะดู
ผู้หญิงก้า
อ๋อ
เรียบร้อยละ
สวยแล้วนะคะคนสวย
หันหน้ามาเหรอหันหน้ามาละ หั
พุ้ยก็พุ้ย
นหน้ามาเหรอ
นี่จี
ตัวอุ้มมันมากะอุ้มลิ้นจีหันมา ทุกคน หันละลิ้นจี
นี่จี
ว้า
นั่งนั่ง
ลิ้นจีหน้าดำเขาว่าลิ้นจีไม่ได้ใส่ครีมกันแดดนะถิ่น
อุ้ยเขาว่าบอกอ๋อ
เออลิ้นจี <laughs> เอาถิ่นมาเซ็ตจะนะเอามากะลูก
อุ้ยยังให้ลินจีอายนะ อุ้ยลินจีมานี่เลย มา
ถิ่นจับไว้ถิ่น
ลินจี มา
อุ้มมาเลยลูกมา
อุ้มมาได้
เอาดึงขามาเลย
อุ้ย
ดึงขามาอุ้ม
หวายอยากได้นะเหม็นเจ้าเหม็นแม่เลย
มันแม่รีบบอก
โอ๊ย ก็อยู่มากะก็เดินมาจบอ๋อ
โอเคเดี๋ยวละหันเดี๋ยวแม่จะเอาลิ้นจีไปอาบน้ำก่อน นะ
ได้ได้ได้โอเคลินจีไปอาบน้ำเลย
โอเค
จ้า กูบายทุกคนเราจะเอาลินจีอาบน้ำแล้วเด้อ
เดี๋ยวถ้าพอเนาะว่าลิ้นจีอาบน้ำเลยเป็นจะได
ห้ามบูลลี่ พอลี่ พอ before ก่อนจะอาบน้ำลินจีเอาหน้าพอปุ้น ลินจีเอาหน้าพอปุ้นโอ้ พุ้ยก็พุ้ยหูก็ดำหมดเราจะพอ after
โอเค
ทุกคนอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนี่ขาวขาวลิงจีนะ เนาะ
น่าฮักเนาะ
แล้วก็น้อยคนนี้คนนี้ตัวน้อยน้อยอ๋อลิงจีตัวน้อย
ลี่ห้องลี่พอกะลี่โทรมาตัว
นี่คนนี้ เป็นความสะอาดหมานุ่มๆคนนี้หน้ากำหน้านี่หอมหอมเห็นแล้ว นี่นะคนนี้
อ๋อเล่นจีพอแล้ว ขาวแล้วลูกลุกขึ้นมาแล้ว
อุ้ยมันตัวสั่นว่ะ
อ๋อมันกวดตัวกระลุกอุ้มขึ้นพอแล้ว โอ้เล่นจี
แต่ไปเอาผู้โมเสื้อขาวหน่อย
เอากี้มันโลดออกไปข้างนอกนะคะตาเท้ามันดำหน่อยแล้วนะ
แม่น
เล่นจียิ้มจิมยิ้ม
แต่
ยิ้มก็ไปถิ่นเร็วๆ
มายิ้มว่ะนี่เป็นคน